สวัสดีครับวันนี้วันที่ 20 เมษายน พ.ศ. 2568 นะครับ มาเบิงรถไถมาปรับพื้นที่ให้นะครับ ในการเฮ็ดแปลงหญ้า พอดีสิปลูกหญ้าแพงโกลากับหญ้าในนะครับ ก็เลยต้องมีการปรับพื้นที่ให้มัน ราบให้มันเสมอกันจักหน่อยกันนะครับ ให้มันเพียงกัน ให้มันได้หลายที่สุดแหละในการปรับพื้นที่ เพื่อเวลาเราสูบน้ำราดแปลงหญ้านะครับ สูบน้ำใส่แปลงหญ้ามันก็จะได้ ไหลอาบไป ทั่วทั้งแปลงนะครับบ่ต้องไปทาหม่องคุ้มหม่องโน้นหลายจังซี่นะครับ รถไถมาเก็บงานมือที่สองนะครับมื้อวานนี่ค่ำ ก็เลยบ่แล้ว ได้แล้วแปลงหนึ่งนะครับแปลงนี้ นี่เรียบร้อยแล้ว ก็ถ้ารอเบิ่งว่าเวลาเอาน้ำเข้านี่ มันสิไปจั่งใดนะครับเราก็ต้อง ปรับด้วยสายตาเราก็สิเอาน้ำนี่แหละครับเป็นตัววัดระดับว่า หม่องใดคุ้มหม่องใดโนน แล้วเราก็จังปรับ ไถแล้วแล้วก็สิตากดินไว้จัก อาทิตย์หนึ่งแล้วก็จั่งสิให้เขาเจ้ามาปั่นนะครับ ท่อนพันธุ์เราก็สิ หาท่อนพันธุ์มาปลูกครับบัดนี้ เอามา ฝากเอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับผู้ใดมีพื้นที่ว่างนะครับ สำหรับ ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ สามารถเฮ็ดเป็นอาชีพสามารถเฮ็ดขายได้นะครับบ่แม่นว่าได้ขายแต่ข้าวนะครับหญ้าก็ได้ขายซุมื้อนี่ ช่วงนี้นะครับเป็นต้นไปนี่แหละจากมีนาเมษาพฤษภา ก็สิผู้ใดมีหญ้าก็พอได้ขายครับ ช่วงนี้ ส่วนราคาก็แล้วแต่พื้นที่นะครับแล้วแต่ ตามตกลงกันของแต่ละสวนแต่ละแปลง ก็ เบิ่งเอาพิจารณาเอานะครับหม่องใดใกล้ก็สิ ประหยัดเฮานะครับในการ ค่าใช้จ่ายเรื่องการขนส่ง หม่องใดไกลนี่ราคาต่อหน้าแปลงนี่ก็สิถูกอยู่ครับแต่ว่าก็ต้องมาเสียค่าน้ำมูกน้ำมัน ในการขนส่ง ก็เบิ่งเอาครับเบิ่ง บริบทแต่ละพื้นที่ปรับใส่พื้นที่ของเจ้าของนะครับ เฮาไปเบิ่งงานเฮาไปศึกษามาแล้วบ่แม่นว่าสิเฮ็ดนำเพิ่นได้หมดซุแนวนะครับเพราะว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่มันบ่คือกันนะครับ บ้านเพิ่นเป็นนาดินทรายบ้านเฮาเป็นนาดินเหนียวจังซี่นะครับสิไป ถือเอาแต่คูเพิ่นที่เขาเจ้าเฮ็ดมามันก็บ่ได้นะครับ เฮาก็ต้องเบิ่งสถานการณ์เบิ่ง หน้างานประกอบกันไปนะครับ เอามาฝากพี่น้องนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เดี๋ยวสิรายงานพัฒนาการรายงานความคืบหน้าให้พี่น้องป้องปาย ผู้ติดตามผู้ รับชมรับฟังได้เห็นนำกันนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้และการแบ่งปันนะครับ แบ่งปันบ่ได้มีเงินเข้าของเงินทองเฮาก็แบ่งปันความรู้นะครับแบ่งปันแนวคิด ก็จังเอาไปปรับใส่แต่ละพื้นที่แต่ละหม่องแต่ละบ่อนของพี่น้องนะครับผม มื้อนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับขอ อนุญาตจบการรายงานผล จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับสิขอเบิ่ง รถไถเพิ่นไถแล้วแล้วก็จัง สิได้กลับเมืองสารคามนะครับไปเฮ็ดงานต่อ มื้อนี้วันหยุด ก็ได้มาเบิ่งมาเฮ็ดมาทำใช้เวลาว่างให้มันเกิดประโยชน์หลายที่สุดนะครับใช้เวลาวันหยุด ให้มัน มีคุณภาพ ในด้านการทำงานของเฮานะครับผม มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ